สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกันนะคะในช่องของแม่ดาว family นะคะ วันนี้นะคะ อยากจะมาอัปเดตนะคะ colocasia แบลคเมจิก นะคะสำหรับคลิปที่แม่ดาวเคยนะคะเปรียบเทียบให้ดูนะคะในการอัปเดตนะคะในการปลูกสามแบบสามสไตล์นะคะคือการลงน้ำลงดินแล้วก็ลงดินโดยใช้จานรองนะคะ แม่ดาวได้ อัปเดตให้ดูนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะแล้วก็ระยะเวลาผ่านไปอีกหนึ่งเดือนนะคะเป็นยังไงกันบ้าง โดยนะคะแบบนี้นะคะแม่ดาวใช้จานรองทั้งสองเลยนะคะเพราะว่าทางเชียงใหม่ก็มีอากาศที่หนาวเย็นนะคะก็เลยใช้จานรองนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับน้องเขานั่นเองนะคะ ก็สำหรับ ความสูงในการแตกยอดแตกใบแตกไหลออกมาแม่ดาวเทียบแล้วนะคะก็ คล้ายกันเลยนะคะทั้งแบบ รองน้ำแล้วก็ไม่รองน้ำนะคะก็เลยจับมารองน้ำเหมือนกันทั้งสองกระถางเลยนะคะส่วนแบบน้ำนะคะก็ใบยังเล็กอยู่เหมือนเดิมนะคะอยู่ด้านนอกนะคะก็ยังไม่โตนะคะ อ่าแต่ส่วนสองกระถางนี้นะคะเป็นสองกระถางที่แม่ดาวได้ทำการลงดินในในคลิปสามแบบสามสไตล์นั่นเองนะคะเป็นการลงดินก็ยังใช้กระถางเดิมอยู่นะคะยังไม่ได้เปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนกระถางใดๆเลยนะคะระยะเวลาผ่านไปสองเดือนมีพัฒนาการไปแบบไหนบ้างแล้วนะคะก็คือไซส์ก็โตขึ้นนะคะแล้วก็ใบนะคะ ก็มีค่อนข้าง เยอะนะคะแตกใบมีประมาณ อ่าหนึ่งใบนะคะสองใบสามใบสี่ใบห้าใบ นะคะ มีห้าใบนะคะอ่า มีห้าใบส่วนอีกกระถางหนึ่งนะคะก็มีประมาณ สี่ใบนะคะมีประมาณสี่ใบอีกหนึ่งหลอดเนาะ แล้วแต่แม่ดาวก็มีการเด็ดใบล่างทิ้งเหมือนกันนะคะทั้งสองกระถางเลยนะคะ นี่นะคะส่วนระยะความสูงของเขานะคะ นี่เลย นี่นะคะเขาก็โตสูงประมาณนี้นะคะเกือบอ่าเกือบสองฟุตนะคะ นี่นะคะ อ่ากระถางนี้เนี่ยก็ใบล่าสุดก็ประมาณสองฟุตแล้วนะคะ อ่าไม่แน่ใจว่าดูจากกล้องจะ มองภาพออกหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ประมาณ สองฟุตนะคะถ้าดูจากสายตานะคะส่วนใบนะคะก็จะมีความ สีดำที่เข้มขึ้นนะคะนี่เป็นใบ ใบแรกๆเขานะคะใบที่แก่แล้วเนาะแล้วก็ส่วนใบนี้นะคะก็ก็ยังปรับ สียัง ยังได้ไม่เต็มที่เนาะเพราะว่าที่บ้านแม่ดาวเนี่ยอยู่ภายใต้สแลน ห้าสิบเปอร์ ซ็นต์ ช่วงระยะเวลาได้รับแสงก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ แสงจะไม่เข้มนะคะ แล้วก็ช่วงแสงก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ประมาณนี้เนาะ อยู่ภายใต้สแลนแล้วก็ภายใต้พลาสติกนั่นเองนะคะ สีก็จะค่อยๆมานะคะ แต่ดำนะคะ จะเป็นสีที่เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เหมือนใบอ่าใบ แรกๆของเขานะคะ ก็จะมีความเข้มเห็นไหมคะ อ่าอันนี้เป็นของกระถางนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีที่เข้มนะคะ แบบนี้ ส่วน มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่านะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ มีลูกแล้ว สองเดือนนะคะ ระยะเวลาจากที่เราตัดนะคะ ตัดมาประมาณไซส์นี้นะคะ ตัดลงดิน น่าจะประมาณไซส์นี้เลยนะคะ นี่ นะคะ ก็ใช้เวลาในการที่จะเป็นแม่พันธุ์ก็ประมาณสองเดือนนะคะ ซึ่งมีเพื่อนๆถามมาเนาะว่า อาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะตั้งแม่นั่นเอง ในการที่จะออกลูกออกไหลนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงฤดูหนาว อากาศทางเชียงใหม่เนี่ย ก็หนาวมากนะคะ ตอนนี้หนาวมาก แต่ไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวข้องกับการ อ่า เขาเรียกว่าแทงหน่อหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวอื่นๆก็ก็มีการที่จะช้าลงนะคะ ทั้งการแทงยอดแทงไหล ก็แทงเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะช้ากว่าปกติเนาะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็ประมาณอาทิตย์หรือประมาณสิบวัน หรือว่าบางทีเนี่ยเดือนเดือนละสองใบนะคะ ในการแทง แทงใบนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์อีกทีนะคะ บางสายพันธุ์ก็จะช้านิดนึงนะคะ ก็ใช้เวลานานกว่านี้เนาะ ส่วนกระถางนี้เห็นไหมคะ ก็มี ไหลออกมาแล้วเช่นกันนะคะ นี่นะคะ แทงไหลออกมา กระถางนี้ก็อยู่ที่ไซส์ประมาณสิบสองนิ้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นลูกของเขานะคะ เป็นไหลลูกของเขา แล้วก็ ตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่ง อีกยอดหนึ่งนะคะ เป็นไหลนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นไหลหรือเป็นหน่อนะคะ ออกชิด โคนของต้นแม่เขาเลยนะคะ นี่ ระยะเวลาสองเดือนก็ได้ประมาณนี้นะคะ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาเนาะว่าอยากจะเห็นนะคะ พัฒนาการตั้งแต่ ตัดมาจนถึงให้ลูกนั่นเองว่าเขาจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณเดือนกว่าก็เริ่มที่จะเป็นไซส์ตั้งแม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็ประมาณสองเดือนนะคะ ก็มีแทงไหลออกมาให้เชยชมกันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บลูกเก็บไหลเขาได้นะคะ นี่นะคะ แบบนี้ นะคะ อ่าวันนี้แม่ดาก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับ การเจริญเติบโตนะคะของ colocasia แบลคเมจิกนะคะ ว่าสองเดือนมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วเนาะยังไงก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ